สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับชลีบ้านทุ่งนะครับ จะให้มาดูปลานะครับ ปลามันกำลังโดดครับ ก็จะพามาใส่ปลาด้วยครับ นี่ครับผม ปลาเยอะเลยครับ กำลังโดดครับนี่ครับ นี่ครับ ปลากำลัง น้ำมันก็จะแห้งครับ ปลามันก็ หาทางไปแล้วครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมากั้น ใส่ ที่ดักกบนะครับ ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่าครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ ปลาช่อนก็มีครับ มีปลาปลาซิว นี่มันโดดลงโดดขึ้นมานะครับ เต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับ ครับ อยู่ในป่าข้าวนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำยุบยิบยุบยิบหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยว เรามาใส่ดูนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าครับ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วครับ นี่ครับตอนแรกว่าจะใส่อันนี้ครับ มันใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยเปลี่ยนมา ใส่ไอ้ที่ดักกุ้งครับ แต่เอามาดักปลาครับ นี่ครับ ปลากำลังลงครับนี่ นี่ครับกำลังลงนี่ที่เข้าแล้วก็เข้าครับ เนี่ย มีปลาขาวปลาซิวครับ เต็มเลยครับตอนนี้นั่นนะ ปลาใหญ่ก็มีครับ แต่มันยังไม่ลงมา ถ้าเงียบๆเดี๋ยวมาดูตอนยกครับ เดี๋ยวมาดูตอนยกดูว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับผม มันก็ลงมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เนี่ยก็ลงมาเรื่อยๆครับนี่ เต็มเลยครับ ไหลลงมาเรื่อยๆครับ อยู่ข้างในครับข้างในป่าข้าวครับเต็มเลยครับ น้ำ ยิบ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 เลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนตอนยกนะครับว่าจะได้ มากน้อยขนาดไหนครับ หน้าบ้าน เมื่อกี้ปลาขึ้นเต็มครับ นี่ ลูกชายตักขึ้นมาตะกี้ครับนี่ครับได้เยอะแยะเลย นี่ครับ เอาที่ช้อนนะครับที่ช้อน ที่ช้อนตักปลาครับนี่ปลามันขึ้นมาเยอะแยะเลยครับนี่ครับ นี่ครับได้เยอะเลยครับ นี่ครับ ใสสวยๆเลยครับ นี่ครับ ปลา เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ครับปลา ปลาขาวหางแดงนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นี่ครับ ปลาสลิดก็มีครับปลาสลิดนี่ นี่ครับหน่อย นี่ครับปลาสลิดนี่ปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลาตะเพียนก็มี ปลาตะเพียนครับ นี่ครับ ใสสวยๆเลยครับ ตักครั้งเดียวนะครับเนี่ย ตะกี้ตักครั้งเดียวบอก
ครั้งเดียว
โอ้ตักครั้งเดียว นี่ครับ ลูกชายครับตัก ลงตักตะกี้มันขึ้นมาเต็มเลยครับเนี่ย
รองเท้า
ขึ้นมามันเล่นน้ำ อยู่ตรงท่อนะครับ
เริ่มเลย เริ่มเลย
นี่ครับ ตัวใหญ่ ครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ใสสวยๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกครับ เดี๋ยวค่อยตักใหม่ นี่ครับที่ตัก ที่ตักมันเป็นตะข่ายนะครับ ช้อน เป็นตะข่ายช้อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกครับ ไม่รู้มันจะขึ้นมาเปล่ามันคงจะตื่นนะครับ ได้ยัง นี่ครับ ไซส์สวยครับ เอามาลง <laughs> เปื้อนขี้ดิน ครับผมเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงครับถ้ามันขึ้นมาก็จะตักอีกครับ เรามายกดูเลยครับ ที่เราใส่ไว้ โอ้โห
เต็มเลยครับ
ค่อยเยอะครับแต่ว่ามันเนี่ยมันมาคาอยู่นี่ครับเต็มเลย เนี่ย มันมาคาอยู่นี่เต็มเลย นี่ครับ มีดินด้วย ล้างดินก่อน โอ้คาอยู่นี่เต็มเลย ครับ เต็มเลย ติดข้างเต็มเลยครับเนี่ย เป็นปลาซิวครับปลาซิวตัวไม่ใหญ่ ซิวน้อยๆ นี่ครับเป็นปลาซิวน้อยๆ ตอนนี้ก็เงียบแล้วครับ ปลาก็เงียบแล้วมันเริ่มจะ เริ่มจะมืดแล้วก็เงียบ เงียบ เงียบมีปลา ขาวตัวใหญ่ด้วย เนี่ยปลาขาวตัวใหญ่ มีปลาซิว ปลาขาวหลายตัวอยู่ครับ นะครับปลาขาว คลิปก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ